หยก
อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นหยกนะคะ
ค่ะฝั่งนี้จะเป็นหิน
ฝั่งนี้เป็น
ไม่แพงบูชาใส่กำไรได้กำไร
ค่ะ ค่ะใส่กำไรได้กำไร
ท่านทำสุก
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วก็500ถึง800
ค่ะ อันนี้เป็นหินนะคะเนาะ
ค่ะ
ทางไม่เห็น
ค่ะนี่ค่ะผู้ใดสิเดินทางมาเยี่ยมมาชมก็มาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ที่มุกดาหาร
ค่ะมุกดาหาร ตรงนี้ก็จะเรียกว่าสะพานมิตรภาพไทยกับลาวนะ
ค่ะ
ข้างหน้านี่จะเป็นปู่อนันต
ค่ะปู่อนันตนาคราช
นาคราช ตรงนี้จะเป็นลูกชายของปู่ชื่อว่าพญาเพชรพัทราเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นลูกชายของปู่
ค่ะ
ปู่เป็นลูกชายของปู่อนันตนาคราช
ปู่ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ลูกๆก็ ถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าลงถ้ำจะไปดูสมบัติของพญานาค
อ๋อ
ว่ามีอะไรมั่ง
อ๋อข้างล่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะถ้างั้นลูกก็ขออนุญาตลงไปข้างล่างนะคะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตามสบายนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆค่
ขอบคุณค่ะแม่ขอบ
โชค
ะ
คุณค่ะ
ดีค่ะลูก
ค่ะ
ค่ะแอดจะพาลงไปถ้ำ พญานาคเนาะค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไป มันเหลือแต่เขียวแล้วค่ะ ได้เห็ดโอ้ย
งามมากค่ะพี่น้อง คือเพชรเลย
ค่ะ เห็นแต่เขียวแวบๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
เอิ้นว่าหยัง เขี้ยวหรือเปล่าแม่
ว่าเขียว
ประมาณเหมือนเขี้ยว ไปค่ะพี่น้องแอดจะพาไปถ้ำนางแก้วนะคะใต้พิภพถ้ำนางแก้วค่ะ ใต้พิภพถ้ำนางแก้วนะคะพี่น้อง ค่ะไป ตามมาพร้อมๆกันค่ะ
ปึ๊บ
เปิดประตู
โอ้ โอ้ ค่ะ
ฟ้าพี่น้อง เขามาแล้ว ตกใจเลยค่ะพี่น้องโอ้
เอาว่ามันครูกำลังแล้วของเขาเด้อสาธุสาธุ ลูกให้หลานโชคหมานเด้อ
อ๋อ ให้ภาพบรรยายค่ะพี่น้องค่ะ
เราก็รู้ว่าสิบรรยายแนวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแค่ใช้ภาพบรรยายแทนนะคะพี่น้องเด้อโอ้
เพชรน้ำค้างค่ะพี่น้อง
ลงมาในนี่เย็นเย็นเย็นเยียบเลยค่ะพี่น้อง
เปิดประตูเขามาปูก็ต้อนรับเลยค่ะ เปิดประตูปูต้อนรับเลยค่ะพี่น้องค่ะ
พอเด้อขออนุญาต
ขออนุญาตบาดคำเด้อขออนุญาตถ่ายทำ เด้อปู
ซองบ่เบิดดอกค่ะพี่น้องแอดก็อยากเบิ่งหลายๆคือกัน
เย็นสบายเนาะค่ะอยู่ใต้ถ้ำ ถ้ำนางแก้วค่ะพี่น้อง โอ้เพชรพญาภุชงค์พี่น้อง เพชรพญาภุชงค์ค่ะ สาธุเด้อ เป็นบุญเป็นวาสนาที่แอดได้มาเห็นค่ะพี่น้อง
ได้ครับ ตัวพี่น้องอ่าน มาอ่าน เด้อ ถ้าอ่านผิดอาจจะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ดู
เรือนจอมเพชรมุกดาหาร
ค่ะคุณแม่เจ้าของบ้านเพิ่นใจดีค่ะเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ
แม่เห็นแม่นางแก้วหรือยัง อันนี้แม่นางแก้วอัญญาค่ะ อ๋อสาธุสาธุ
โอ้พี่น้องต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองนะคะพี่น้อง ต้อง มาเบิ่งด้วยตัวเองจึงเห็นความงาม
ขอพรแม่นำกันเนาะค่ะ
บรรยายบ่ถูกนะคะพี่น้อง
ให้ภาพบรรยายค่ะพี่น้องค่ะ ไฟบาดาลพี่น้องไฟบาดาล โอ้แอร์ก็เฮาแต่เคยเห็นคือกันพี่น้องไฟบาดาล พี่น้องเอ้ยสวยงาม ทำพญานาคของแท้เลยพี่น้องค่ะ
บอกว่า เราค่ะ
ไม้แสนปี ว้าพี่น้องนี่นะคะไม้แสนปี
500ของพี่น้อง
สาธุเด้อปู่ขออนุญาตบาดคำ แต่พี่น้องแอดจะพาหลอดทอง ปู่ค่ะ สาธุ ฟ้าแสนคำ งามมากค่ะ
พี่น้องก็เดินทางมาได้เด้อค่ะเด้ออยู่ใต้สะพาน มิตรภาพไทยลาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเยี่ยมมาชมได้เนาะค่ะพี่น้องมากราบมาไหว้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะซึ่งมีคุณแม่ท่านเพิ่นเป็นเจ้าของอยู่นี่ใจดีค่ะพี่น้องค่ะใจดี ค่ะก็สิมากราบมาไหว้
คุณแม่อยู่นี่ใจดีนะคะพี่น้อง
ค่ะ มาขอพร
คุณแม่ที่เพิ่นเฝ้า อยู่นี่เนาะค่ะใจดี
ไหนเราบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นค่ะพี่น้อง ไหนไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
โอ้แม่นี่พญาอนันตนาคราชที่เพิ่นอยู่นี่
พญาอนันตนาคราชอันนี้บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ เพชร ติราช
นี่เด้อองค์ปู่พยัญอนันตนาคราชนะคะนี่ค่ะที่เพิ่นอยู่ข้างนอกนะคะพี่น้องคะ
สำหรับตัวเลขแนวทางเดี๋ยวแอดจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะคะพี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง เดี๋ยวขึ้นให้ท้ายคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
มันมีคำบรรยายพี่น้องใส่ภาพบรรยาย
สวย สวยมากมาก
คุณนะ เหลือมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ พญา ยัสมันค่ะพี่น้อง เพชรพญายัสมัน โอ้งามงามพี่น้องเอ้ย
สวย
พญาศรีสุทโธ โอ้เพชรพญาศรีสุทโธค่ะพี่น้อง สาธุสาธุค่ะ เพชรพญาศรีสุทโธ พญาดำแสนสิรินะคะ
ว่ามีเหรียญบาทนะ
อันนี้พญาดำแสนสิริเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นี่เพชร พญาศรีสุโธค่ะพี่น้องค่ะ
ให้ลูกโยนก็ได้หนู
พญา
ธาตุพญานาคค่ะ
ไหนเปิ้ลมาโยนนี้ให้มามีดูสิ ต้องยืนโยนเหรอ
ผู้มีบุญจะสามารถโยนเหรียญเข้าช้อน บดยาได้ค่ะพี่น้อง โยนเหรียญ มีเหรียญไหมแม่
ไม่มีเลย
อ๋อพี่น้องเอ้ยบ่มีเหรียญ สาธุเด้อปู่ฤาษี เหล็กไหลค่ะพี่น้อง
ถามเร็วค่ะ
สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ เป็นถ้ำที่สวยงามมาก ถ้ำนางแก้วสมกับชื่อเนาะค่ะ นางแก้วนะคะพี่น้องค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ เดี๋ยวแอร์จะขึ้นให้ท้ายคลิปเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไป ให้พี่น้องที่เพิ่นท่านได้เห็นคลิปนี้เนาะค่ะ ให้เพิ่นได้เห็นคลิปนี้นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มีบุญวาสนาได้เห็นนำกันเนาะค่ะ อยู่มุกดาหารเด้อค่ะ สาธุเด้อ ปู่ฤาษี ขออนุญาตบาดคำเด้อ สาธุ สาธุ
ยาวเนาะค่ะพี่น้องคะ เรื่องจอดนะคะพี่น้องค่ะ สวยมากนะคะ
โอ้ สาธุเด้อปู่ค่ะ องค์ปู่อนันตนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอพรปู่นำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอร์ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีค่ะ ขอให้เฮงให้ดังให้ปังให้รวยเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ